มึบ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 ขึ้น
จานบางเราเป็นตัวใด
แม่นบ่พ่อแหลม
ไม่ยังน่ะไม่ยังอยู่ในถุงอ่ะ
เรามาเราซื้อเสมา
ไม่
อ่า
ได้หอดอาหารให้หมาบักโคก
แม่กระดูกไก่น่ะ
กระดูกไก่
อุปาดปาดปาด
มาล่ะ
ต้มต้มต้มใส่สมุนไพรอย่างดีบักโคกกินแล้วหัวยังขึ้นเลยมาแรง
โอ้ ยหมานั่น
อยู่น้ำกันนี่แหละ
หมาหัวแนวไหนหมา
ตั้งแต่ข่อยกับหัวบักโคกก็ดี
โอ้
มาได้หลาย
หมาหัวว่าสันวะ
อยู่แต่ละ
ว่าน้ำกันกับเบียบบ่แม่น
หมาหัวว่าสันวะ
อืมเดี๋ยวก็ไปกินน้ำก็ว่ากินน้ำอยู่
แล้วครับ เอาข้าวข่าวไปหาอาจารย์แม็กกี้ก่อน
เออเอาไปเล่าเนี่ยเล่านอนบนเราตื่นไปวัว
ครับครับ ผมโอกล้าไปปลุก ผมสิไปเคาะห้องกัน
เรานอนอยู่ยังมือยังขึ้นหรอก
ก็ยังว่า
เรานอนอยู่ที่งามดอกไปกินโลดแล้วเมียแหละป่ะนี่
เออเอาเดี๋ยวผมไปหาแล้วก่อนสินะ เดี๋ยวต้มไก่ไปให้เพิ่นก่อน คิดข่าวเรียบร้อยนะครับแต่ว่าแบ่งไว้อาจารย์แม็กกี้อยู่ นะครับ
บ่อยู่ในวงแม่
บ้านอยากรบกวนเพิ่นย่ำเพิ่นนอนโอ้ขั้นสมพักบ่ทั้งนี้
จะอยู่จักปีอยู่อยู่หั่น
แม่ติ๋มแม่ยายน้อยสิขั้นสมพักบ่ทั้งนี้
ออกน้ำกันบ่
เออนี่เดี๋ยวอาจารย์ไปอาจารย์เอา
ออกจากหันนี่ไปได้
อาจารย์ ไปอันไปส่งอาจารย์แม็กกี้นะผมนะไป นี่พูดอันเฮาไป ต้มไก่ ต้มไก่อ้ายไส้จาก ยู เอส เอ นะครับเดี๋ยวเอาไปส่งอาจารย์แม็กกี้ก่อน เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ลงมาจากห้องอาจารย์ดนตรีท่านน่ะก็กำลังสิซ้อมกินข้าวแล้วก็สิซ้อมกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปปลุกเพิ่นทั้งห้องเนาะอาจารย์เฮาเนาะ มามาขึ้นมาอาจารย์เฮา ถือดีๆแล้วระวังความนะ <laughs> แบ่งต้มไก่ไว้ให้อาจารย์แม็กกี้นะครับ โอ้ ขึ้นมาตั้งไหนคือล่มยูวีแต่อาจารย์เนาะ ห้องไหนเนาะห้องอาจารย์แม็กกี้ห้องไหนเนาะ มีหมอลำบ้านไหนบ่เคยคาน เฮล อาจารย์มูกุก โอ้นอนบ่เนาะ เอาฝากอันถือเขานะคอก่อน โอ้ยนอนอีหลี ว่าละตัว เออตื่นแล้วครับตื่นแล้วพี่น้อง
ฟังเพลง
ตื่นไปมื้อนี้ได้ตื่นจักเทื่อไปนี่
ตื่นแล้ว
เอาว่างเลยอาจารย์เอาว่างไว้ว่างไว้เดี๋ยวขาเราสิต่ำเด้อ เอาต้มไก่มาให้ ระวังขาต่ำเด้อ อืมเอาว่างว่างว่าง นอนตื่นจักรอบไปมื้อนี้ให้ถามได้ก่อน
บ่
ว่าแต่ตื่นนี่บ่นี่
ตื่นตื่นแล้ว
นอนฟังเพลงติว่าหั่น
ฟังเพลงเหรอฟังรับ
บ่แม่นดอกก็ได้ยินเสียงอยู่กอกอก
นอนนั่นนั่งแกะเพลงอยู่นี่แหละแล้วก็นอนจะเข้าแล้วก็หลับ
บ่ จนจนสิค่ำแล้วได้เจ้ากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเพลข้าวง่ายไปเสียได้เดี๋ยวนี้ เนี่ย
โอ้
มากับอาจารย์หน่อยแล้วเอาอันถือต้มไก่ขึ้นมาซอยข่อยนะ ข่อยต้มเพียงข่อยต้มเพียง เออเอา ใส่ละนี่ต้มไก่กับข้าวเหนียวเด้อ อ่าอันนี้นี่ถ้วยถ้วยข้าวเหนียว
ครับ
เอออันนี้ถ้วยต้มไก่เออ
เอาไปถิ่มใส่บัดนี้แล้ว
อันนี้ซ้อนเออเอิ้นบ่ข่อยข่อยสิขึ้นมาเมียนให้ดอกอิ่มแล้วว่าซั่นเด้อ คันข่อยบ่ได้ยินก็มีหมอลำบันไดบ่เคยค้านว่าจังซี่เด้อ เอาน้ำ เนี่ยน้ำเดิม
มากับผู้ใดกัน
มาครับอาจารย์อันลูกไส้อาจารย์นั่น ลูกไส้คู่ คู่กล้อง ลูกไส้คู่กล้องลูกไส้คู่กล้องอืมมานํอาจารย์น้อยเนี่ย
อ๋อครับ
อ่าพากันกินข้าวว่าก็เลยแบ่งมาให้อาจารย์นํบอกอาจารย์ทินโทรหาแน่อาจารย์ทินโทรหาเจ้าบ่
โทรมาหาโทรอยู่แต่ว่าผมว่าผมบ่ทันได้ลงไปดอกหั่นดอกผมบ่ทันได้อยากปานใด
โอ้ เอาบ่เป็นหยังจะเอาขึ้นมาให้เลยดีกว่าง่ายดีอยากให้กินแนวแซ่บๆนำกัน
อ๋อครับครับครับ
อืม เอาสันเอายาวๆบ่รบกวนเด้อบัดนี้เด้อ คันกินแล้วเอื้อนบอกสิว่าเอาถ้วยลงไปเมียน
โอเคครับ
โอเคเนาะ ไปครับให้อาจารย์เมื่อกี้เรากินข้าวก่อนบัดพี่น้องเอ้ย คอยไปเมียนทั้งล่างก่อนบ่ทันได้ล้างถ้วยอยู่ทั้งคนก็ดี
อ๋อเอาซั่นนะ
thank you thank you thank you ดึกดึกอาจารย์ดึก
ครับ
อ้ายใส่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นนั่น้
โอ
โอนเงินมาให้ซื้อสิ้นแล้วก็เลยไปได้ไก่
อ่า
มื้อนี้บ่มีสิ้นมื้อเนี่ย
อ๋อมันไม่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 เขียนไม่เนี่ยโอ้โอเค
อืม ก็เลยได้ไก่มาซั่นเด้เอา
ครับครับครับ
ขอบคุณขอบคุณอ้ายใส่ทั้งพุ่นน้ำเต็มถ้วยเด้อเด้อ
ครับลุยกัน
สวดแล้วอย่าหัวผู้เดียวในห้องเด้อ
นั่นหัวละเจ้าหัวละ
แน่หัวตัวก็กินแล้วแม่จัน
ตั้งมาถึง
เออ ไปไปเอากินข้าวก่อนอาจารย์กินข้าวก่อน อ่ะได้แล้วครับให้อาจารย์เมื่อกี้เพิ่นกินน้ำกัน เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังสิขึ้นมาเก็บถ้วยให้เพิ่นดอก ทางนั้นก็กำลังสิซ้อมซะเด้อ ผู้เฒ่าก็จิ้มแขวมาแล้วผู้เฒ่านั่น อย่าหัวขวัญได้ล่ะเด้อว่าซั่นว่าหัวแล้วว่านี่บ่ทันได้กินซ้ำหัวหรอก <laughs> ว่าอาจารย์เมื่อกี้ไหม อย่าหัวขวัญเด้อกินอยู่ผู้เดียวซั่นดอก บ่ทันกินซ้ำหัวรัดแล้ว
แต่ว่าจิ้มแขวแล้วแต่ว่าน้ำมันกินนี่
โอ้ เอาเอาข้าวเอาน้ำมาให้อาจารย์เพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่น เขามาฮอดก็นอนเองแม่งอยู่นอนฟังเพลงว่าซั่นนอนฟังเพลงหยังคือโกนกอกๆซั่นดอก มีอะไรก็แบ่งปันกันกินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่คือ อยู่กันแบบ ทีมงานนะครับเนี่ยแม่ติ๋มก็มาแล้ว
จ้า
สดแล้วบ่ต้มไก่นั่น
โอ้ยพอแล้วจ้าเอาสวยยังอยู่
แก้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอามาส่งอาจารย์แม็กกี้ นอนหลับโกนกอกๆอยู่แม่
บ่
คันเอาไปถามมันดอกว่าข่อยฟังเพลงเพิ่นว่าฟังเพลงหยังโกนกอกๆอยู่ซั่นดอก เว้าดีๆเนาะซั่นดอก โอ้ยขอยนอนฟังเพลงซื่อๆดอกเพิ่นว่าเสียงโกนกอกๆอยู่ อ้าวเสร็จสิ้นภารกิจไปสำหรับต้มไก่นะครับเมื่อกี้ก็เป็นคลิปที่นั่งกินครับอาจารย์เพิ่นค้ำแล้วล่ะพี่น้องสิ อาบน้ำอาบในเตรียมแมวล่าแล้วมื้อแลงนะครับ ฮะ ไปซื้อไก่อยู่โกสุม ไก่บ้านไหมเขาเจ้าขาแล้วไหม เขาเจ้าคั่วให้เรียบร้อยนะ สี่โตเต็มหม้อพอดี คักคักคัก กินกันเป็นขั้วใหญ่พี่น้องครับนี่ละ มีหยังก็แบ่งปันกันไป นะครับ อันใดจานร้อยพ่อไปจัดการให้ครับไปจังซี่ล่ะครับพี่น้อง นะครับส่วนมากอ้ายไส้นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็ โอนเงินมาให้อาจารย์ร้อยออกไปซื้อให้ทีมงานเฮาก็มากินน้ำกันอยู่นี่ นะครับตุ่มร่วมกันอยู่นี่เนาะผู้อยู่เบื้องหลัง อาจารย์นักดนตรีเพิ่นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเพิ่นก็เลย มาซ้อมดนตรีแล้วกะพอได้กินข้าวกินน้ำอ๋อคือยิ้มแต่พ่อใหญ่น่ะกินต้มไก่เจ้าคือยิ้มจังซี่
เพลงมวนครับ
เอ้ยม่วน
เพลงมันมวนครับพ่อใจหลาย
โอ้นี่เดี๋ยวเมียเห็นแล้วสิเอาซ้ำนี่ละโอ้ยพอดีพอดีงามเลยซ้ำนี่สวยสวยสวยกำลังดีเลยเห็นแล้วมีขนาดนี้กำลังดีตู้ลำโพงนี้ตู้ลำโพงนี้ด้วยลำโพงซ้ำนี่ก็โอ้เขาทาตัวเดียวไม่สิมีเบสมีกลางแหลมนำเขาทาอยู่พี่น้องครับอยากได้อยู่จักตัวหนึ่งแล้วก็มีสายมีหยังเสียบกันเข้ามาจังซี่โอ้มิกซ้ำนี่พอดีเอาไว้ไล่สดอยู่บ้านยามบ่มีเวียกมีงานไล่สดเล่นกลางคืนเขาทาอยู่โอ้พอครัวซอยกันมานี่แน่นอนเลยแซ่บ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 สุดยอดสุดยอดอิ่มหนำสำราญกันไปอีกคาบหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
อิ่มคักแซ่บคักเลย
โอ้
กินหลายคักเขาหมดสอง
ของผมครับ
สองจาน
คันแม่นร่วมก็คือข้าวเช้าเที่ยงแลงโลดนะร่วมกันโลดเนี่ย
ผมก็แล้วแรงไงนี่
แต่มื้อแลงก็พุ่นละมื้อแลงแมวล่าจี้เขาจี้อีกวันนี้กุบเทียบเลย
ให้ผมมาจี้ให้เนี่ยนะ
มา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 จี้มาจี้มาจี้
เฮ้ยมาอีกแล้วนะ
มื้อแลงเอาอันนั้นมานำเนาะแค้นซักเนาะ
คุยคุยคิวเพลงกลับไป
พอแหลมเหรอ
พอแหลมแล้วครับ
แอคโคเดียนแอคโคเดียนมื้อแลง
เลยไปสอบแอลกันเนอะ
เออเป่าแค้นเป่าแค้นซักเดาพร้อมบ่
บ่แสกแค่นั้นก็เลยตัว
อ่าม่วนแล้วมื้อแลงอ่ะอาจารย์เมื่อกี้เอาเขาไว้เพิ่นแล้วว่างั้น
เป็นว่าเนี่ยครับ
เพิ่นว่าโอ้ยว่าสินอนนี่จะข้าวเออกินข้าวก่อนจังนอนซั่นดอกไปปลุกเอาเคาะห้องบ่ตื่นเปิดประตูเข้าไปกอกกอกอยู่เสียงโกนพอถามว่าอาจารย์เจ้าหลับอยู่นี่บ่ฟังเพลงเพิ่น <laughs> อันกินแล้วสิเอาไปเมียนจังได๋เอื้อนควายก็สิขึ้นมาเอาให้ซั่นดอกถ้วยบวงควงสร้างนำซั่นดอกว่าบรรยากาศมื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะเนี่ยนะครับเนี่ยเต้นเต้นก็ยังค้างไว้อยู่หั่นละพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงสร้างมาครับพี่ไม้เพิ่นไปเลือกตั้งกลับมาก็สิมาจวดกันส่วนตัวมื้อแลงนะครับดังไฟจีเขาจีกลางทงบรรยากาศม่วนซื่นหัวเสียวอย่างคือเก่าพออย่าหวังระวังหมาเจ้าหัวเด้อเพิ่นเอากระดูกไปหาหมายามันหัวอยู่เพิ่นว่าหมาจะได้สิหัวเป็นซะดอกอ้าย้อนติเออบักหยังก็หมาเจ้าซื้อบักหยังก็บักโคกอืมเอาดิ
สีตั้งน้ำไปมันกินทีหลายมันข้อข้อข้อแห้ง
เอาใส่
ตั้งตั้งตั้งตัวไข่กระเทียวกินแต่น้ำ
เอาใส่กะละใส่กะละมังไว้มันโลดเอา
มันก็ติพิสังเกตมื้อนี้กูก็กินน้ำหลายแท้
เออ
ที่นะคำแม่นว่าเนาะ
ม่วนนะอยู่ผู้เดียว
กูกินข้าวได้หลายแท้มื้อนี้
มีจักตัวหมาเจ้าตัวเดียว
ครับมีตัวเดียว
โอ้ยแสดงว่าสิม่วนผู้เดียวมันละบัดนี้เบิ่งเด้อเด้อลุกมาฟ้อนมาจากโอ้ย
น่ามึงดาวหัวอย่างเจ้
เออ
อย่างเจ้ เจ้าก็เห็นหมาเมาเหล้าบ่
หมาว่าเราโท มันมันมันกินขี้เราโท
บ่แม่นขี้เราตัวเราตุกข่อยเอาเหล้าสี่สิบมันกินทำไม
โว้ยน้องไปแต่
ทำไมเป็นหนุ่ม
ไปแต่บาปแต่
ตุกข่อยเฮ็ดไปทั่วดิ เอาเหล้าซีเอาเหล้าสบายเราเราที่สิบใส่แก้วจับมันมากอก
แต่เป็นนุ่มน่ะ โอ
ว่าท่านในพ่อสิบนาทีแล้วเจ้หน้าเจ้หลังลมตัวลูกนุ่มบนนี่หัว
้ย เออ
ว่าจะนี่เฮ็ดไปทั่วดิไก่ม้วนตุกข่อยเอาเฮ็ดเอาให้มันกินเอาเอาเอาใส่อันหลอดหลอดหลอดดูดบีบเอา
<laughs> เออ เออ
จับมันได้กับบีบใส่
โอ้ย
เมาวัดสุยางเนี่ยบ่เดียวเราอะ
เจ้าสิบาปคักอยู่ได้พอ
ว่าบาปหัวขวดที่เสือ
<laughs>
ไก่กับย่างคือเอาว่าเที่ยงนี่แหละเมาเราย่างไปก็ย่างตำหน้าตำหลังไปโอ้้ยแต่ว่าเมาโดนเด้อ
ไก่ก็เมาเหล้า อืม โอ ย มันจิกถือบ่ละเม็ดเขาน่ะ
มันหากินยังมาด้านใดแล้วมันก็เซ่หน้าเซ่หลังมึงเจ้าก็เห็นไก่มันสิตายเป็นภาคว่าคือกันเลยล่ะ
บ่แม่นเรื่องหน้าเรื่องหลังอยู่ติ ยามจิกเขา
ปล่อยว่ามันจะนั่น
โอ้ยหมู่หมู่เจ้าหมู่เจ้าเป็นบ้าเจ้าก็สิมึนเติบอยู่ได้บ่หวังเนาะ
เซ่หน้าเซ่หลัง เฮ็ดไปบังร่องมึงมันสิเมาบ่คนกินแล้วเอาให้มันสิกินมันสิเป็นจังได
อืม อ่า
จับมันมาเมาเบิด
หมาเมาเหล้าไก่เมาเหล้าว่าติ
เรา เมาเบิด
เพราะผมเคยเห็นตั้งแต่มันกินกันนั่นแหมกินนั่น กินนั่นขี้สาโทนั่นเออ
กินเราโทษ กินหลายตาย มันเมาทายเป็นทายเป็นเลือดห้องหากตายหมาข่อยมันไปกินขี่เราทั่วตะกี้มันคนคนเราเราบ่มีเนาะมันคือหาปีใหม่มันสิไปยัง
เออ แม่น
คนสิขึ้นมาบ้านบ้านยังครับเขาเจ้าสิ
เออเขาขึ้นเหล้าหั่นละ
เขาคือเราใส่เราเราโทษไว้บ้านคนไปปั่นมันหอมเนาะขี่มันมันไปกินหลายตายหมา
อืม หมา
มันเมามันเมาหลายมัน
หมาน้อยผมนั่นกินแล้วนอนอยู่แค่ อยู่เบิดคืน <laughs> แม่ใหญ่แม่
เขาไปตายตัวมันทายทายไปเยียด
แม่ใหญ่ผมต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนนั่นอันเอาให้มันกินมันก็ไม่สิกินหมาจะได้กินน้ำร้อนซะดอกว่าบ่แม่นคนว่าเราเป็นห่วงมันแห้งหลาย
อยากให้มันช่วงเนาะ
เอออ้ายอยู่ล่ะเอากินน้ำร้อนในตู้น่ะมันก็แล่นหนี อ้ายอยู่ล่ะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วแซ่บๆนะครับ
อาจารย์ไม่กี่ตื่นไป
อาจารย์เมื่อกี้เอาให้เพิ่นแล้วอยู่ในห้องแล้วว่างั้น คลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องครับเดี๋ยวอาจารย์นตีเพิ่นก็สิซ้อมมื้อแลงกับพ่อกันแมวล่าเด้อพี่น้องเด้อจวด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 